วันนี้เป็นเรื่องของการใช้ตะเกียบนะครับผมก็ก็จะ fix ตัวหนึ่งนะครับ fix ให้อยู่กับที่นะแล้วก็อีกตัวเป็นตัวขยับนะครับในการหนีบเนาะปกติหยิบกันยังไงครับ อย่างนี้หรือเปล่า มันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมครับ วิธีถูกต้องคือต้องใช้สองมือช่วยครับผม อย่างนี้นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan Story by อารีกับพี่พานนะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะ ก็ยังไงวันนี้ เห็นก็รู้เลยใช่ไหมครับ วันนี้เป็นเรื่องของการใช้ตะเกียบนะครับผม ก็ตะเกียบเนี่ยที่ไทยเราก็ใช้กันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับผม อย่างมารยาทอย่างเช่นว่า ห้ามปักตะเกียบลงบนอาหาร หรือว่าห้ามใช้ตะเกียบลากภาชนะต่างๆไปมา หรือว่าการห้ามใช้ตะเกียบหยิบอาหารส่งต่อกันตะเกียบต่อตะเกียบ เรื่องพวกนี้เป็น common sense เนาะ แม้ว่าเราจะไม่ทราบมารยาทของญี่ปุ่นปกติแล้ว <laughs> แต่เราก็ไม่เคยทำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ อืม แต่วันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ตะเกียบแล้วก็เทคนิคที่น่าสนใจมากกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง ครับผม เริ่มที่พื้นฐานการจับตะเกียบก่อนเนาะ การจับตะเกียบตะเกียบมีสองอันเนาะ ก็ก็จะ fix ตัวหนึ่งนะครับ fix ให้อยู่กับที่นะ แล้วก็อีกตัวเป็นตัวขยับนะครับในการหนีบเนาะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ลองฝึกดูเนาะ อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินเองนะครับผม ก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะครับของการใช้ตะเกียบก็คือให้ผ่อนคลายนะครับผม อย่าซีเรียสอย่าเกรงนะครับ ผ่อนคลายเวลาทานอาหารด้วยตะเกียบเนาะ ครับผม ต่อไปข้อสองนะครับ ตะเกียบต้องวางบนที่วางตะเกียบเสมอนะครับผม ก็อย่าวางกับพื้น หรือว่าอย่าวางกับจานชามนะครับ เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะว่ามันไม่ดียังไงนะครับผม ต้องวางกับที่วางตะเกียบเสมอนะครับ โอเค ต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการหยิบตะเกียบจะหยิบยังไง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อันนี้สำคัญของคลิปนี้เลยเนาะ ตอนนี้เราก็มีตะเกียบกับที่วางตะเกียบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มาดูกันว่าเราเวลาใช้เราจะหยิบยังไงนะ ก็ปกติหยิบกันยังไงครับ อย่างนี้หรือเปล่า หยิบขึ้นมา แล้วก็อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> หรือว่าเราจะหยิบจากข้างใต้ มันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมครับ ก็อาจจะเฟลอะไรอย่างนี้ได้เนาะ อืม เดี๋ยวมาดูวิธีถูกต้องกันนะครับ วิธีถูกต้องคือต้องใช้สองมือช่วยครับผม อย่างนี้นะครับ ก็เริ่มแรกก็ใช้มือที่ถนัดก่อน หยิบขึ้นมานะครับ หยิบจากด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกมือประคอง โอเค ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ ขากลับก็เหมือนกันนะครับ ขากลับก็ใช้อีกมือประคองนะ ใช้สองมือนะครับ จับจากด้านบนแล้วก็วางลง นี่ดูดีไหมครับ แล้วก็ถ้ามีอีก อืม มีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้อย่างเช่น เป็นถ้วยทานซุปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราหยิบเราจะทำยังไง อย่างเช่นนะ สมมติเราหยิบขึ้นมานะครับ เราทานซุปอยู่อย่างนี้เนาะ อืม เราจะเก็บตะเกียบเนี่ยทำยังไง มันไม่มีอีกมือหนึ่งประคองถูกไหมครับ <laughs> วิธีนะครับ อาจจะยากนิดนึงต้องฝึกนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยถนัดเลย วิธีที่ถูกต้องคือใช้นิ้วก้อยนะครับ ในการช่วยวาง แล้วก็หยิบจากด้านบนเหมือนเดิม เหมือนใช้มือซ้ายในการประคองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางลงนะ ตอนจะหยิบขึ้นก็เหมือนกันนะครับ ก็หยิบขึ้นมาจากด้านบนเหมือนเดิมนะ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยในการประคองนะครับ แล้วก็หยิบ นี่ ง่ายไหมครับผม <laughs> ดีเนาะ ดีเนาะ ลองไปใช้กันดูนะครับ อาจจะทำให้เกิดความประทับใจให้กับคนญี่ปุ่นได้นะครับ เหมือนกับการที่เรารู้มารยาทเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ โอเค อีกอย่างที่ต้องควรระวังนะครับผม คือระหว่างการรับประทานอาหาร ระหว่างการกินนี่แหละ อืม อ่า สมมติเราหยิบ เราก็ทานอยู่ใช่ไหมครับผม ระหว่างทานเนี่ย ถ้าทานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยให้วางก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มบทสนทนานะครับผม อย่าแบบว่าทานไปแล้วก็คุยไปด้วย บางทีเราจะชี้ตะเกียบไปที่ใครได้ การชี้ตะเกียบไปที่คนเนี่ย ถือว่าเป็นการเสียมารยาทของทางญี่ปุ่นนะครับผมต้องระวังเนาะ ระหว่างทานเนี่ยให้วางตะเกียบก่อนแล้วค่อยเริ่มบทสนทนานะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือการวางตะเกียบเนาะ อย่างเช่นมีถ้วยอยู่อย่างเงี้ย เราทานอยู่ใช่ไหมครับ เราคนไทยเราจะไม่คิดอะไรนะครับ บางทีเราทานแล้วง่ายๆก็วางอย่างเงี้ย วาง วางอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยถือเป็นการเสียมารยาทนะครับ เป็นการบอกในในว่าอาหารไม่อร่อย <laughs> อาหารไม่ถูกปาก เป็นการต่อว่าเชฟไปในตัวนะครับผมนี้ต้องระวังเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะชี้ไปทางใครได้อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเสียมารยาทนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นเราทานอยู่เนี่ย บางทีเราง่ายๆนะมันมีถาดรองมันก็สะอาดอยู่แล้วก็เราก็วางอย่างเงี้ย วางไปข้างหน้าข้างๆจานเหมือนช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม มันก็อาจจะชี้ไปทางคนอื่นได้ การวางตะเกียบเนี่ย จะต้องวางในแนวขนานเท่านั้นนะครับ ก็ต้องวางกับที่วางตะเกียบเนาะในแนวขนานเท่านั้นนะครับ อย่าวางแบบแนวแนวตรงหรือว่าชี้ไปทางคนอื่นนะครับผม ระหว่างทานอาหารก็อย่างที่บอกว่าต้องวางก่อนแล้วค่อยเริ่มสนทนาอย่าแบบกินไปคุยไปชี้ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้หลักการเดียวกันกับการใช้เอ่อใช้มีดและส้อมในการทานสเต็กอะเนาะ เราทานเราหั่นสเต็กเสร็จนะครับ เราทานเราก็ต้องวางก่อนแล้วก็ค่อยกินนะครับ ค่อยเคี้ยวค่อยอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค เป็นไงครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เทคนิคการใช้ตะเกียบเล็กน้อยๆเนาะ ก็ผมคิดว่านะ ตะเกียบเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญกว่าที่คิดนะครับ อย่างเช่นเวลาเรารับประทานอาหารกับผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายหรืออะไรเขาพาเราไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเรา ไม่รู้ <laughs> เราอาจจะเสียมารยาทไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับผม จริงแล้วผมเข้าใจแหละว่าเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่เขาก็เขาก็รู้นะว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็แบบอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้ถือสามากนะ แต่ว่า ถ้าเราทำไม่ถูกนะครับ ในทางกลับกันเขาจะ ก็จะประทับใจเราเนาะ เป็นการเพิ่มความประทับใจได้ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ก็โอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงอะไรมากเนาะ ช่วงนี้งานยุ่งนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ไม่หายไปไหนนะครับ <laughs> ก็ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาลงให้ชมกันอีกนะครับผม วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ